สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับแนวทางสามตัวบนนะครับแนวทางสามตัวบนนะครับก็ผมจะใช้เลขดับทั้งหมดนะครับมาคำนวณนะครับก็จะให้ดูในส่วนของหลักร้อยก่อนนะครับ หลักร้อยนะครับสถิติตั้งต้นก็คือวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็สูตรนี้นะครับ มีด้วยกันหกสูตรนะครับก็ มีหลุดก็คือหนึ่งกุมภานะครับหนึ่งกุมภา นะครับหลุด เลขสามนะครับหลุดหลุดที่เลขสามนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดก็ดับอยู่นะครับ และก็หนึ่งมี หนึ่งมีนาก็ดับอยู่นะครับ นะหนึ่งมีนาก็คัดให้ไปที่เลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับมาที่เลขเก้านะครับสำหรับ ในส่วนของวันที่สิบหกมีนาปีหกห้านะครับสิบหกมีนาปีหกห้าก็จะมีเลขเด่นตรงนี้เป็นเลขดับนะครับตรงนี้เป็นเลขดับก็จะเป็นเจ็ด สี่ เก้า หก เจ็ด แปดก็นับแบบนี้นะครับสี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ <coughs> ขออนุญาตเขียนนะครับสี่ สี่ หก เจ็ด แปด เก้าก็จะเหลือ เด่น ฝั่งนี้เป็นดับก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนดับก่อนนะครับสี่ หก เจ็ด แปด เก้า <coughs> อันนี้ดับหลักร้อยนะครับผมนะ ดับหลักร้อยนะครับ ตัวเด่นผม ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับตัวเด่นนะครับก็มีด้วยกันห้าตัวนะครับ เด่น นะครับ เลขคู่คี่หลักร้อยนะครับเลขคู่คี่หลักร้อย นะครับ คัดได้ก็จะเป็นเลขคู่นะครับ เก้าศูนย์ห้านะครับเก้าศูนย์ห้าก็เก้าบวกศูนย์เป็นเก้าบวกห้านะครับได้สิบสี่ นะครับเลขคู่คี่สิบสี่นะครับฉะนั้นมีตัวเดียวนะครับนะตัวเดียวหลักร้อย หลักร้อยนะครับ เพราะว่าเลขคู่คี่ได้เลขคู่นะครับในส่วนของเลขเด่นมันมีเลขคู่แค่ตัวเดียว นะครับก็คือเลขสองนะครับคือเลขสองนะครับนะหลักร้อยนะครับให้ปักเป็นเลขสองเลยนะครับเลขสองนะครับนะ ทีนี้มาดูในส่วนของเลขหลักสิบนะครับเป็นชุดดับนะครับ สถิติตั้งต้นเหมือนกันนะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ อ่า หกสี่นี่แหละนะครับมาหลุดในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภานะครับ หลุดที่เลขเก้านะครับมีสูตร <coughs> ขออภัยครับผม มีสูตรด้วยกันแปดนะครับ แปดสูตรนะครับดับหลุดนะครับหลุดวันที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งมีนาก็ดับอยู่นะครับดับอยู่นะ มาดูวันที่สิบหกมีนามีตัวอะไรบ้างที่เป็นเลขดับนะครับสอง สี่ หก เจ็ด เก้านะครับสอง สี่ หก เจ็ด เก้านะครับ สอง สี่ หก เจ็ด เก้าเดี๋ยวผมเขียนเลขดับก่อนนะครับสอง สี่ หก เจ็ด เก้า สอง สี่ หก เจ็ด เก้านะครับดับหลักสิบนะครับนะหลักสิบ ตัวเด่นก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปด นะครับอันนี้คือเลขหลักสิบนะครับเลขหลักสิบมาดู เลขหลักหน่วยบน นะครับเลขหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนนะครับเป็นเลขดับนะครับเหมือนกันเลยวันที่สิบหกพฤศจิกาปีหกสี่นะครับนะ ก็จะมีหลุดติดต่อกันสองงวดเลยก็คือหนึ่งกุมภานะครับ หลุดที่เลขแปดนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดกุมภาหลุดที่เลขเจ็ดนะครับก็ มาดูวันที่หนึ่งมีนาก็ดับอยู่นะครับหนึ่งมีนาดับอยู่แล้วก็ มาดูในส่วนของสิบหกมีนาได้เลขอะไรเป็นเลขดับนะครับเลขอะไรเป็นเลขดับนะครับ ก็จะเป็นสอง สามนะครับสอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้าที่เป็นเลขดับนะครับสอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด แปดและเก้านะครับที่เป็นเลขดับหลักหน่วยบนนะครับได้ตัวเด่นก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะครับก็อันนี้คือเลขเด่นนะครับผมจะตัดเลขสี่ไปอีกตัวนะครับสี่ดับบนทุกหลักนะครับสี่ดับบนทุกหลักนะครับสี่ดับบนทุกหลัก ผมก็ขออนุญาตตัดเลยนะครับผมนะสี่ดับบนทุกหลัก ผมจะใช้เลขเด่นนะครับข้างบนมาจับคู่ให้นะครับ สำหรับใครที่ชอบเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับเลขสองเลขสามเลขห้าผมคัดให้เลขสองนะครับถ้าไม่ชอบเลขสองก็ ถ้ามีตัวเลขสี่ตัวนี้ก็จับ ไปเป็นเลขหลักร้อยก็ได้แต่ผมจะ จับให้คือเลขสองหลักร้อยนะครับผมนะ ทีนี้ จะจับคู่ให้ในส่วนของเลขหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ นะผมจับเบื้องต้นก่อนนะผมจะจับเบื้องต้นก่อน นะครับก็จะเขียนให้เลยนะครับเขียนให้เลยนะ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ ตามด้วยหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 หกนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 หก นะครับสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่งแล้วก็สาม หก ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก แล้วก็แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก นะครับจับคู่แล้วนะครับอันนี้คือหลักสิบ หลักหน่วยนะครับสิบและหน่วยนะครับสิบและหน่วยนะ ผมจะใช้ เลข เลขชุดมาตัดนะครับเลขชุดมาตัดก็จะเป็น ชุดบนล่างนะครับชุดบนล่างห้าหกนี้ตัดออกนะครับ ตรงนี้นะครับตัดนะ มันเป็นชุดดับนะครับเป็นชุดดับ นะครับ ห้าหกเบื้องต้นผมตัด จะตัดดีหรือเปล่านะครับแต่จริงๆมันคือชุดดับนะครับนี่ เป็นชุดดับนะครับห้าหกนะครับห้าหกนะชุดดับ จะเป็นศูนย์หนึ่งก็ชุดดับนะครับ ห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับ อืม ห้าหกศูนย์หนึ่ง ถ้าใครชอบห้าหกก็ ก็ เอาไปใช้ได้นะครับนะมันเป็นชุด ที่ผมจับคู่ให้นะครับที่ผมจับคู่ให้แต่มันมันติดดับแต่ถ้าใครจะซื้อก็ซื้อได้นะครับนะถ้าชอบนะศูนย์หนึ่งกับ ห้าหกนะครับศูนย์หนึ่งกับห้าหก นะครับมาดูชุดดับชุดที่สองนะครับชุดดับชุดที่สองก็จะมี มีศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ แปดสามสามแปดมีไหมไม่มีนะครับ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ นะครับ นะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ นะครับผมตัดนะผมตัดนะครับ นะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ หกหนึ่งหนึ่งหก เก้าสี่สี่เก้า สองเจ็ดเจ็ดสองไม่มี แปดสามสามแปดไม่มีนะครับโอเค นะครับ อันนี้ ในส่วนของเลขดับ สักครู่นะครับผมนะเลขดับบนทุกหลัก เลขดับบนทุกหลัก เลขดับหลัก สิบล่างหน่วยล่าง เลขห้า ดับหลักหน่วย ถูกแล้ว เลขหลักสิบดับหลักสี่เลขสี่ หน่วยบนดับเลขหก หน่วยบน ดับหน่วยบนนะครับ ผมจะให้ดูสูตรนี้นะครับดับ ดับหลักหน่วยบนนะครับเนี่ยสถิติตั้งต้นเลยวันที่สิบเจ็ด ปีมกราปีหกสี่นะครับนะ สูตรนี้นะครับนะสูตรนี้หลุดหลุดแค่ สิบหกสิงหา หนึ่งธันวา นะครับหลุดแค่สองครั้งนะครับสูตรนี้หลักหน่วยบนนะครับผมตัดเลยนะครับผมนะ เลขหกไม่มานะครับเลขหกไม่มานะครับเลขหกไม่มา ตัดฉะนั้น ผมตัดหลักหน่วยบนนะครับ ตัดหลักหน่วยบนที่เป็นเลขหกนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ซื้อได้นะแต่ผม ทำตามสูตรนะครับ ทำตามสูตรนะครับหน่วยบน หลักสิบบนคือเลขสี่หน่วยบนคือเลขห้าอีกตัว ก็จะเหลือ วิ่งวิ่งวิ่งเด่นเด่น ดับบนทุกหลัก เนี่ยครับ ดับบนทุกหลักนะครับ อันนี้ นะครับ สี่ดับบนทุกหลักนะครับสำหรับช่องนี้นะครับสองตัวบนก็คือเลขห้าหลักสิบกับเลขห้าหลักหน่วยแสดงว่าตัวนี้เป็นเลขดับเลขห้านะครับ ตัดออกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันหกไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยก็ตัดเก้าไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยก็ตัดแสดงว่าผมตัดเลขหกกับเลขห้าหลักหลักสิบนะครับสิบกับหน่วย จะอยู่หลักไหนก็ผมก็ จะตัดนะครับแสดงว่าต้องตัด นะครับเลขหก ก็จะเหลือ อะไรอีก ครบแล้วครบแล้ว นะครับครบแล้วสี่ดับ เห็นไหมสี่ ดับบนทุกหลักนะครับคือเลขสี่นะครับคือเลขสี่นะ นะครับก็ได้แบบนี้นะครับผมนะวงกลม ศูนย์ศูนย์ไม่น่าจะมานะครับนะ นะครับ ศูนย์ศูนย์ไม่น่าจะมานะครับน่าจะออกต่ำนะครับผมนะทีนี้มาดูเลขประจำวันก่อน เลขประจำวันลืมไปเลย ออกวัน ออกวันที่เท่าไหร่เนี่ยออกวันพุธหรือเปล่านะครับนะครับ ออกวันพุธคิดว่าน่าจะออกวันพุธนะครับนะ วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่าถูกแล้ววันพุธนะครับ เลขสามตัวรองคือหนึ่งกับสี่ สี่นี้ดับบนทุกหลักนะครับก็เหลือสามกับหนึ่ง สามกับหนึ่งก็เน้นไปที่ เน้นไปที่ตัวนี้ครับ สามหนึ่ง นะครับสามหนึ่ง ติดหนึ่งให้มีให้มีติดหนึ่งกับติดสามนะครับก็ จริงๆผมชอบเลขสามหนึ่งกับ สามศูนย์ก็ได้นะครับผมนะ นะครับหนึ่งศูนย์ก็ติดนะครับหนึ่งหนึ่งก็ติดสามศูนย์ก็ติดสามหนึ่งก็ติดแล้วก็แปดหนึ่งนะครับก็คือ ขอให้มีหนึ่งกับสามนะครับนี่มีหนึ่งมีหนึ่งมีสามมีสามมีหนึ่งมีหนึ่งนะครับ อันนี้ และก็มาดูในส่วนของเลข วันพุธ สำหรับในส่วนของ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะครับวันพุธที่ออกวันพุธนะครับที่ออกวันพุธนะครับงวดที่ผ่าน นะครับนี่นะครับมีตัวนี้ครับผม มีตัวนี้ครับมีตัวนี้ครับตัวเลขชุดเด่นประจำวันพุธนะครับชุดเด่นประจำวันพุธมีตัวนี้ครับมีตัวนี้ครับ มีตัวนี้ครับผม นี่ผมจะจับสามตัวให้นะครับผมนะ หลักร้อยคือผมให้เป็นเลขสองเลยนะครับผมนะ วันพุธนะครับ วันพุธวันพุธวันพุธ ก็มีแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปดอะไรไหม ไม่มีอ๋อเป็นตัวกันแค่นั้นเอง เป็นตัวกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ เลขของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลข เลขของสำนักพิมพ์นะครับ สำนักพิมพ์ใช่หรือเปล่า สำนักพิมพ์ หาย อ่าเจอแล้วครับเลขวันพุธ วันพุธ ก็มีแปดหนึ่งแปดศูนย์นะครับผมนะ นะครับมีแปดหนึ่งแปดศูนย์ด้วยนะ วันพุธนะครับผมนะ แปดหนึ่งแปดศูนย์นะครับมีอยู่นะ เจ็ดห้าแปดหนึ่งแปดศูนย์ ก็ นะครับ ที่วงกลมนะครับก็ ให้เน้นนะครับให้เน้นก็ ชอบหรือเปล่าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง สามหนึ่ง สามศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เนี่ยผมว่าศูนย์ศูนย์ไม่น่าจะมานะครับก็ให้ติด ให้ติดที่เลขหนึ่งนะครับเลขสามเลขหนึ่งเลขสามเลขหนึ่งเลขหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจับคู่สามตัวให้นะครับผมนะ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง อันนี้ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวนะ ชุดสามตัวนะครับหลักร้อยให้เป็นเลขสองนะครับ หลักร้อยให้เป็นเลขสอง นะครับ นะครับก็ให้ ให้ผมเลือกให้ผมก็จะให้ตัวนี้ครับ นะครับถ้าให้เลือกให้นะครับ สอง สาม หนึ่งนะครับสอง สาม หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็ ผมทำตามสถิติเท่านั้นนะครับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ